สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวขุนพลคนมักถ่ายนะครับ โดยมื้อนี้บ่าวขุนพลพาพี่พาน้องเฮามา อยู่ที่พิกัดบ้านนาโดเหนือหมู่ที่ 10 ตำบลนาดี อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวขุนพลสินำพา พี่น้องเฮามาเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะครับสำหรับมือใหม่ ที่กำลังคิดสิเลี้ยงและก็มือเก่าที่เลี้ยงแล้วแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับพี่น้อง บ่าวขุนพลสิมาเว้าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับมีแนวทางแนวใดดีแนวใดเฮ็ดแล้วมันบ่ดีเกิดผลเสียต่างๆนะครับ มาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปตาม ไปนำกันกับบ่าวขุนพลนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาศึกษาเรียนรู้นะครับ แหล่งโปรตีนทางเลือกนะครับพี่น้องเป็นโปรตีนทางเลือกนะครับสำหรับ ชีวิตชาวเกษตรกรนะครับที่สนใจ แน่เบิ่งแล้วมันสามารถสิสร้างรายได้ให้เฮาได้ เฮาก็ตัดสินใจ ซื้อไข่เขามาเลี้ยงนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวขุนพลได้นำพา พ่อแม่พี่น้องนะครับมาเรียนรู้ศึกษานะครับเรื่องราวแหล่งโปรตีนทางเลือก กับตั๊กแตนปาทังก้านะครับหน้าตาเพิ่นสิเป็นแนวใด รสชาติที่แซ่บส่ำใดนะครับ ก็ไป เบิ่งพร้อมๆกันกับบ่าวขุนพลนะครับพี่น้อง ถ้าขึ้นชื่อว่าตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนนี่เป็นสัตว์ที่ กิน พืชสีเขียวเป็นอาหารนะครับ คือสมัยโบราณเฮาเพิ่นก็กินข้าวโพดนะครับที่เกษตรกรเฮาปลูกนะครับ ถึงขั้นต้องใช้เครื่องบินนะครับพี่น้องใช้เครื่องบินพ่นสารเคมี กำจัดนะครับแต่ซุมื้อนี้ตั๊กแตนปาทังก้า เฮาได้นำเพิ่นมาเลี้ยงนะครับเพื่อบริโภคนะครับเพื่อเป็นการค้าการขายแล้วพี่น้อง มัน ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เอาเข้าเรื่องกันนะครับถ้าเฮาสิเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะครับพี่น้อง หนึ่งล่ะ เฮาต้องมี สวนหญ้านะครับ ที่สำคัญที่สุด หญ้าเฮาต้อง เป็นหญ้าออร์แกนิกเด้อพี่น้อง หญ้าสดที่เป็นออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับ 100% นะครับพี่น้องเฮาจังสิสามารถ นำมาให้ตั๊กแตนได้นะครับ จะเป็นหญ้าที่ปลูกเองและก็เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับที่มีใบเลี้ยงเดี่ยวสีเขียวนะครับ นอกจากนี้นะครับเฮา สามารถเพาะเมล็ดข้าวนะครับ เพื่อนำต้นอ่อนนี่ครับไว้ให้ตั๊กแตนที่กำลังออกจากไข่ ได้ประมาณ 3-4 มื้อแรกนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากเฮาบ่อยากมักยากนะครับแต่เฮาบ่มีก็สามารถจะนำใบตองกล้วยนะครับ ใบตองกล้วยที่บ่แก่บ่อ่อนนะครับก็ได้นะครับมา ให้อาหารตอนอนุบาลนะครับลูกตั๊กแตนที่กำลังออกจากไข่พี่น้อง ส่วนน้ำนะครับส่วนน้ำตั๊กแตนนี่เฮาบ่ต้องให้น้ำนะครับ ตั๊กแตนปาทังก้านะครับมีการกินน้ำคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าในปริมาณที่น้อยแห้งนะครับโดย อาศัยดูดจากใบหญ้านั่นล่ะพี่น้องใบหญ้าที่เฮาเอาไปให้เพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง อายุพันธุ์เฉลี่ยนะครับในตั๊กแตนปาทังก้าโมจินไข่นี่ ตัวผู้นี่สิมีอายุประมาณสูงสุดอีหลีครับพี่น้อง60มื้อ60วันนะครับ ส่วนตัวเมียก็สิประมาณสูงสุดที่สุดนะก็ประมาณ80วันนะครับ ตั๊กแตนนะครับจะมีระยะต่างๆนะครับ มีระยะต่างๆในการเติบโตนะครับหรือว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของเพิ่นนะครับประมาณ4ระยะนะครับพี่น้อง ซึ่ง ระยะแรกนี่คือระยะไข่นะพี่น้อง ตอนตั๊กแตนปาทังก้านะครับไข่ออกมาแล้วเกษตรกรนี่ครับ คือหมู่เฮาเจ้าข่อยที่เลี้ยงกันอยู่นี่ก็ต้องนำไข่ของตั๊กแตนนะครับมาบ่ม นะครับมาบ่มในขุยมะพร้าว ความชื้นของขุยมะพร้าวนี่ก็ประมาณ 50% เด้อพี่น้อง ใส่ปากกระสอบปุ๋ยนะครับ มัดไว้ มัดปากกระสอบปุ๋ยไว้นะครับโดยมันพรมน้ำนะครับจนครบประมาณ10มื้อนะครับ ฟาร์มของบ่าวขุนพลก็ประมาณ10มื้อนะก็จะเริ่มฟักออกจากไข่แล้วนะครับพี่น้องเป็นโตนะครับ สำหรับระยะที่2ก็คือระยะโตอ่อนนะครับพี่น้องระยะแรกเกิดจาก โตเต็มวัยนะครับในระยะ45มื้อตั๊กแตน จะทำการลอกคราบนะครับ มันสิลอกคราบอยู่ประมาณ5-7เทื่อพี่น้องมันก็บ่มั่นใจปานใดแต่ว่าอย่างต่ำๆนี่5เทื่อครับ เทื่อสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มมีปีกนะครับจะเริ่มตีปีกบินได้นะครับพี่น้อง ส่วนระยะที่3คือระยะโตเต็มวัยนะครับเมื่ออายุครบประมาณ45มื้อ ประมาณ45มื้อพี่น้องสิมีการผสมพันธุ์ในบัดนี้ ตัวผู้ก็จะหาคู่นะครับเริ่มไปเกาะ อยู่ทางหลังตัวเมียนะครับ ตัวผู้นี่จะทำการเกาะที่หลังนะครับตัวเมียเป็นอย่างหน่อยนะครับ5มื้อนะครับอย่างน้อยๆ5มื้อนะครับ ตัวเมียเพิ่นจังสิไข่เนาะ ส่วนในระยะสุดท้ายครับพี่น้องระยะการวางไข่ หลังจากที่ผสมพันธุ์ กันเรียบร้อยเสร็จสับนะครับตัวผู้ก็ สิพาตัวแม่ บ่แม่นแม่ตัวแม่ครับพี่น้อง <laughs> สิหาหม่องไข่ละบาดนี้ตัวผู้ก็สิ เกาะอยู่ทางหลังนะครับพี่น้อง เพื่อตัวผู้หน้าที่ของเพิ่นคือ ปกป้อง ศัตรูนะครับบ่ให้เขามาใกล้ไข่ของตั๊กแตนตัวเมียนะครับ เพื่อแต่ว่าตั๊กแตนนี่ก็กินไข่กันนะพี่น้องเขาพอไข่ออกมาปุ๊บ ตัวผู้นี่สิเขามากัดกินไข่นะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าที่สำคัญนะครับของตัวผู้นะครับซอยดีด ศัตรูนะครับ ออกไกลๆนะครับ ขั้นตอนนี้คือให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับต้องนำเอากระบะทรายนะครับ เขาไปวางไว้ให้ตั๊กแตนวางไข่นะครับพี่น้อง และก็เกษตรกรเฮาก็จะเก็บไข่ได้หลังจากตั๊กแตนวางไข่นับไปอีกประมาณ3มื้อพี่น้อง โดยนะครับ บ่าวขุนพลเอาออกมานับเบิ่งแล้วไข่1ร่อนนี่ครับ ไข่1ร่อนนะครับจะฟักออกมาเป็นตัว70ถึง85ตัว แล้วแต่ ความสมบูรณ์ของไข่นั้นๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะครับ ไข่ตั๊กแตนก็เริ่มแพร่หลายนะครับ จากตอนต้นๆนะครับ ตกขีดละ 1,000 บาทพี่น้องกิโลละ 10,000 บาทนะครับในช่วงระยะเวลาแค่ ประมาณ3เดือนที่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงก่อนนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนก็ รายได้เพิ่นก็เป็นกอบเป็นกำย้อนการขายไข่ตั๊กแตน นะครับ ส่วนแนวโน้มนะครับแนวโน้มราคาของไข่ตั๊กแตนตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ขีดละ600 700 800แล้วแต่สถานที่แล้วแต่พื้นที่นะครับพี่น้อง บางพื้นที่ก็เหลืออยู่ขีดละ300ก็มีครับพี่น้องจังได๋เกษตรกรเฮาก็ เห็นอกเห็นใจกันเนาะในช่วงที่ มันกำลังสิแพร่หลายนะครับพี่น้องซึ่ง บ่าวขุนพลก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ตัดราคากันปานใดนะครับพี่น้อง เอาวกเข้ามานะครับ ส่วนรสชาตินะครับของตั๊กแตนปาทังก้าที่เฮาเลี้ยงกันอยู่นี่ ก็บางคนก็ว่าคล้ายๆกับ ทอดกุ้งนะครับพี่น้อง ซึ่งในฟาร์ม ที่บ่าวขุนพลกำลังเลี้ยงไว้อยู่ตอนนี้ก็กำลังออกในรอบที่3นะครับตัวอ่อนกำลังออกในรอบที่3ปริมาณก็หลายขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ สนใจที่คิดอยากจะเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า ก็ เฮาก็อย่าไปคิดว่าเฮาสิเลี้ยงขายนะครับพี่น้อง เฮาให้เฮาคิดว่าโอ้ย เลี้ยงไว้ถ้าทอด ถ้าขัวในครัวเรือนเฮา มันจังบ่เป็นการกดดันเจ้าของนะครับพี่น้องส่วนตลาดการ ขายตัวสดนะครับก็ราคาก็คงที่นะครับ ตัวสดที่รองไข่แค่1เทื่อ เก็บไข่แค่1ครั้งนะครับแล้วก็จับตัวสดขายก็อยู่ประมาณ ราคากิโลละ350 บาทถึง400อยู่นะครับพี่น้องก็แล้วแต่พื้นที่คือกันละนี่ก็ได้ บ่าวขุนพลคิดว่าในช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้อง การเลี้ยงตั๊กแตนนี่อาจจะเป็นการยากแน่เพราะว่า หญ้านี่สิหายากนะครับสิหายากขึ้น กับพี่น้องท่านใดที่ กำลังสนใจคิดอยากเลี้ยงแล้วก็มีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของนะครับเป็นหญ้าเนเปียหญ้าหวาน หยังก็แล้วแต่นะครับ ก็ บ่าวขุนพลก็ยังคิดว่าตลาดก็สิไปได้นะครับ ตลาดก็ยังสิไปได้อยู่ สำหรับท่านใดที่คิดว่า เลี้ยงแล้วมันก็เป็นการยากนะครับบ่มีแปลงหญ้าบ่มีสวนหญ้าไว้ถ้ารองรับ บ่าวขุนพลก็ขอแนะนำนะครับว่าเฮาบ่ต้องเลี้ยงก็ได้เพราะว่าตลาดตอนนี้มันก็กว้างแล้วนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเลี้ยงไว้สำหรับบริโภคก็ เฮ็ดจักคอกนึงนะครับปล่อยไข่จักขีด2ขีดนี่ก็โอเคไว้แต่ เบิ่งยามเช้ายามแลงนะครับก็สบายใจไปอีกแบบนึงนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวขุนพลก็บ่มีหยัง มาฝากพี่น้องหลายนะครับนอกจาก เป็นเรื่องของการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ไปทางใดกับพอแต่ บ้านตั๊กแตนนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวขุนพลก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ EP หน้า จังค่อยมาพ้อกันใหม่สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ